ธัมมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง อากาสิเม อากาสิเม ยาติมิสาจักขาจะเม เอตานังดาขินังดัจจา ปุเปกตามนุสรัง นาหิรุณังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนา นาตังเปตานามัฏฐายาเอวังติทันติกาตโย อายัญจโคดาขินานินาสังฆัมปิสุปฏิทิตา เท หารัสังหิตายาสา ทานาโสอุปกัปปติ โส ยาติธัมโมจะมายังนิทัสสิโต เปตานาปูชาจักตาอุลารา ปารัญจภิกขุนาปนุปตินัง ตุมเห ปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติ รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตชะสา ทุกขโรคาพยาเวราโสกาสันตุสุปัตตวา อาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโต ชายสิทธิธนังลาภังโสติภะกยังสุขังพลัง อิ ริอายุจวันโนจาโภคังพุทธิจยสวา สาตวัสสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเว นะ สดาโสติ ภวันตุเต พุทธศาสนิกชน กราบพระรัตนตรัยพร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ หมุนตัวกลับไปรับพระคุณเจ้าอีกครั้งครับ
ถวายมาอาตมาก็น้อมถวายบูชาหลวงปู่นะ อนุโมทนาด้วยกัน
สาธุ
พระมีอะไรประชุมไหมวันนี้ จะประชุมไหม ไม่มีนะ
มาทุกมื้อเลยเด้อ
ครับกับผมดาบตำรวจประเสริฐสุดทองคำอนุศาสนาจารย์สำนักงานตำรวจแห่งชาติปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยอนุศาสนาจารย์ประจำตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ตำรวจชุมชนสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธรวังโป่งทำหน้าที่ศาสนพิธีกรและประชาสัมพันธ์ในพิธีการบำเพ็ญกุศลสรีระสังขารของหลวงปู่อ่ำ ธัมมกาโม พระครูสันติวรญาณในวันนี้ได้เสร็จสิ้นลงก็ขออนุโมทนาบุญกับคณะศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ที่ได้เดินทางมาร่วมแสดงความกตัญญูกตเวทีบูชาคุณในพิธีการบำเพ็ญกุศลสรีระสังขารของหลวงปู่อ่ำ ธัมมกาโมในคืนนี้ ก็ขอให้ท่านได้ทำภารกิจส่วนตัวอีกทั้งร่วมรับประทานอาหารบริเวณโรงทานวัดสันติวรญาณแห่งนี้ก่อนที่จะเดินทางกลับเมื่อท่านเดินทางกลับก็ขอยุติเสียงประชาสัมพันธ์ลงไว้แต่เพียงเท่านี้